โพชฌังโค สติสังขาโต ธัมมานังวิจโยตถา วิริยัมปีติปัสสัทธิโพชฌังคาจตถาปเร สมาธุเปขโพชฌังคาสัตเตเตสัพพดัสสินา มุนินาสัมมดักขาตาภาวิตามบหุลิกตา สังวัตตันติอภิญญายานิพพานายะจะโพธิยา เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพดา เอกัสมิงสมเยนาโท โมกัลลานันจกัสสปัง กิลาเนดุกิเตดิสวามโพชฌังเกสัตเดสยิ เตจะตังอภินันทิตวานโรกามุจจิงสุตังคะเน เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพดา เอกดาธรรมราชาปิเกรัญเยนาภิปิริโต จุนดัตเทเรนตันเยวามภานาเปตวานสาดรัง สัมโมดิตวาจะอาบาทานตัมหาวุฒาสิทานาโส เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพดา ปะหีนาเตจะอาบาทานตินนันนัมปิมเหสินัง มากาหะตะกิเลสาวาปัตตานุปัตติธรรมตัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพดา